แอบลุ้นให้เปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มน้องกองทัพพีคกับน้องมิ้นท์ค่ะทุกคน เพราะว่าแฟนๆเนี่ยโอ้โห อินกันแบบหนักมากนะคะ จากละครดวงใจเทวพรหมค่ะ ตอนดุจอัปสรนั่นเอง แถมน้องๆในแก๊งดวงใจเทวพรหมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องไมกี้รวมไปถึงน้องเทศเนี่ยก็ชอบหลุดโป๊ะชอบแซวน้องกองทัพพีคกับน้องมิ้นบ่อยๆนะคะ พอได้เจอเนี่ยก็เลยต้องขอถามน้องสักนิดนึงเกี่ยวกับสถานะนะคะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นก่อนหน้านี้น้องพีคน้องกองทัพพีคเนี่ยก็เพิ่งจะจัด showcase กองทัพพีค Jump Start ค่ะ First Showcase วี ไอ พี ไปหมาดๆ แฟนๆ ก็มาส่งกำลังใจให้แบบมากมายเลยทีเดียวนะ เจ้าตัวจะประทับใจขนาดไหน เดี๋ยวไปฟังกันเลยจ้า
เอ่อเรียกว่า showcase แล้วกัน ชื่อว่า Jump Start ครับ เพราะว่าคอนเซปต์ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนแบบเป็น chapter ใหม่ของในชีวิตพีคด้วย โหอบอุ่นมากครับ อบอุ่นมากแล้วเป็นงานที่คือเป็นความทรงจำของพีคงานหนึ่งเลย เพราะว่ามันเป็น showcase ครั้งแรกในชีวิตของพีคด้วย แล้วก็เป็น showcase ที่พีครอคอยมานานมากตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลย ภาพที่พีคเคยเห็นตั้งแต่เด็กว่าพีคอยากจะทำมันให้สำเร็จอะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันก็ได้เป็นภาพที่พีคอยากจะเห็นตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วมันก็สำเร็จแล้วครับผมมันมันคือความฝันของเด็กคนหนึ่งอะเนาะตอนพีคอายุตั้งแต่เจ็ดขวบอะครับโตมาขนาดนี้แล้วก็รู้สึกดีใจครับดีใจแล้วก็ก็เอาจริงๆ ทุกคนก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคแฟนๆก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคก็ก็มีมีเสียน้ำตาเพราะว่ามันมันมันซาบซึ้งแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากสำหรับพีคด้วยครับผมข้างหน้าจะมีอีกครับแต่ว่าพีคก็อยากจะเปลี่ยนคอนเซปต์ไปเรื่อยๆ ก็หาครีเอทีฟอะไรใหม่ๆ showcase ใหม่ๆให้ทุกคนไม่เบื่อกันเนาะก็อันนี้เป็น showcase ครั้งแรกก็จะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่แน่นอน หลังจากนี้อะครับหลังจากนี้พี่ก็บอกว่าพี่โฟกัสงานเพลงแล้วก็ถ้ามีโปรโมทถ้าละครมาช่วงไหนเดี๋ยวทางทางช่องสามก็น่าจะแจ้งเองแหละแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ขอโฟกัสงานเพลงให้เต็มที่ยังไงก็ฝากด้วยครับไม่ว่าจะเป็นงานผลงานละครหรือว่าผลงานแบบเพลงอะไรก็ตามยังไงก็ฝากด้วยครับโอ้ยก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ถึงละครจะจบไปแล้วก็ยังทุกคนยังจำอศิระกับดุจอัปสรได้เนาะแล้วก็ยังเรียกคุณเพชรกับคุณฟ้ากันอยู่ก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ยังไม่จบนะครับยังไม่ได้คืนตัวละครสู่นิยายเพราะว่าเรายังมีพรชีวันที่กำลัง on air อยู่ยังไงก็ฝากพรชีวันด้วยนะตอนนี้ครับผมอ๋อเราก็สนิทกันครับเราสนิทกันจริงๆแล้วก็ หรือคือเรามีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันเนาะแล้วก็อย่างอย่างที่เราแบบทำกันบ่อยๆคือแบบทำบุญเนาะไปไปทำบุญเพราะรู้สึกว่าการการได้ทำบุญมันเป็นอะไรที่เราสบายใจด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะก็ถือว่าเอ่อคนก็ให้ความรักกับทั้งอาศิระแล้วก็ดุจอัปสรด้วยแล้วเขาก็เลยให้ความรักกับทั้งพีคทั้งมิ้นเองด้วยยังไงก็เหมือนแบบมันคือกำลังใจอย่างหนึ่งในสำหรับคนที่เราทำงานเนาะมันคือแบบมันคือแรงบันดาลใจแล้วก็การที่เราได้รับความรักจากทุกคนมันก็เป็นพลังให้พวกเราด้วยครับผมก็นอกเราเป็นเพื่อนสนิทกันครับเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ว่าจะเป็นทั้งพีคพี่เซนแล้วก็ทั้งมิ้นเองด้วยครับก็ที่แซวๆก็ก็มีแซวกันเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราถามว่าถ้าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขแหละก็เหมือนเป็นการให้ให้ความมอบความสุขให้กับทุกคนถ้าทุกคนได้ให้เห็นคลิปเราคือไม่ไม่ได้อยากรู้สึกกดดันหรือว่าอะไรไม่ได้อยากรู้สึกเปลี่ยนเพราะว่าคือเราเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็การที่เราทุกคนได้เห็นเราแล้วเขามีความสุขทางเราเองก็มีความสุขด้วยเหมือนกันครับผมคือก็บางทีก็พูดว่าไม่ต้องพูดบ้างก็ดี อะไรแบบเนี้ยแบบทั้งคู่แหละครับทุกคนเลยอะไรไมกี้อะไรเงี้ยฮะไมกี้กับเทศเนี่ยครับคือเขาด้วยความที่สนิทกับพีคแหละคือเราเราเป็นแบบว่าเอาจริงๆแบบแก๊งอินเตอร์กันเราพูดภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยครับน้องๆก็น่ารักครับน้องๆก็น่ารักแล้วก็มีหยุมหัวเตะเตะเอ่อเลี้ยงกันด้วยลำแข้งบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับเอาพูดตรงๆเขินนะครับเขินก็คือในในทั้งตัวแฟนคลับเองด้วยอะไรเงี้ยฮะเราพีคจะเปลี่ยนชื่อด้อมแล้วเป็นด้อมเฮ้ยอย่างเงี้ยเพราะทุกครั้งที่แบบเราเราอยู่ด้วยกันบางทีเขาจะชอบแบบเฮ้ย อย่างเงี้ยซึ่งบางทีพี่จะอาจจะเปลี่ยนด้อมแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อโอเชียนหรือว่าอะไรละชื่อด้อมเฮ้ยเอาจริงๆทุกคนบอกหมดแหละว่าเป็นเรื่องของอนาคตเนาะพี่ก็ก็ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันแต่ว่านะตอนนี้แบบสบายใจแล้วนะตอนนี้มันดีแบบนี้อยู่แล้วอะก็ก็ให้มันเป็นเรื่องสบายใจต่อไปครับ